นี้มาดู พัดลมคอยล์ร้อน ที่อยู่ข้างนอกของเครื่องปรับอากาศนะครับไม่มีอาการหมุนแต่เครื่องทำงานนะครับอันนี้ผมจะใช้ไขควงนะครับ ดันใบพัด ให้ทำงานนะครับ วิธีลองนะครับ นะ ก็ยังไม่หมุนนะครับ มอเตอร์ติดนะครับ นี่นะ มีปัญหาที่ตัวมอเตอร์นะครับ ใบพัดเหมือนใบพัดหลุดนะครับนี่นะครับ ใบพัดหลุด นี่นะ ใบพัดหลุดออกมาจากตัวมอเตอร์นะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับอันนี้ ใบพัดหลุดออกมาจากตัวมอเตอร์ก็ควรจะให้ช่าง ขันเปิดออกใส่ใบพัดเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะทำไมเครื่องปรับอากาศไม่เย็นนะครับ ก็อันนี้เป็นที่ใบพัดมอเตอร์หลุดนะครับ ติดนะครับหลุดนะครับ สังเกตได้ ใบพัดหลุดจากตัวแกนมอเตอร์นะครับ เช็คดูนะครับ